ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สส.เดชอิศม์ขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ขาวทอง สส.สงขลา เขต 5 รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คณะทำงานนายกชายร่วมกับคณะทำงาน สส.น้ำหอม นางสาวสุภาพร กำเนิดผล ลงพื้นที่รับฟังปัญหาที่ดินทับซ้อนในอำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ซึ่งมีปัญหามาเป็นเวลาหลายสิบปี ตามคำร้องของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยมีนายกแบงค์ นายวัชพล ปริสุทธิ์กุล นายกเทศมนตรีเมืองสะเดา และคณะทำงานร่วมประชุมในครั้งนี้ นายสุเมธ สถิธร อดีตนายกเทศมนตรีเมืองสะเดา และตัวแทนพี่น้องประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อน ร่วมพูดคุยเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาต่อไป ผลของการประชุมประเด็นปัญหาที่ดินเขตพื้นที่อำเภอสะเดาสรุปคือ ทางคณะทำงาน สส.ขอให้ทางเทศบาลเมืองสะเดาช่วยประสานงานขอเอกสารข้อมูลการขึ้นทะเบียนที่ดินสาธารณประโยชน์ทุกแปลงทุกตำบลในเขตพื้นที่อำเภอสะเดา ทั้งนี้เพื่อจะได้ทำหนังสืออย่างถูกต้องและนำเสนอเรื่องให้ส่วนที่เกี่ยวข้องได้บูรณาการแก้ไขปัญหาที่ดินพื้นที่อำเภอสะเดาแบบรอบเดียวจบ ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ขาวทอง